มีใผเป๋นเหมือนกั๋นพ่องเจ้า ตึงบ่สดบ่จื้นเลยสักวัน เพราะว่านอนบ่หลับ ตื่นหมั่น ลุกมาเยี่ยวแม่คืนก็บ่อย ปวดข้อปวดกระดูกไปหมด เจ็บแอว ไขมันสะสม อยู่บ่ดอกบ่ดายก็ตึงบ่ม่วนใจ๋ มาตางเพ่เลยเจ้า ข้าเจ้าไปเจอตั๋วนี้มาแล้วก็ลองกิ๋นดู ดีขนาดเจ้า ชาเจียวกู้หลาน ผสมสมุนไพรก๋าชีวกะนั่นเองเจ้า ตั๋วนี้เปิ้นมีสมุนไพรเถิงห้าชนิดตวยกั๋นเลยเจ้า ตึงชาเจียวกู้หลาน เห็ดหลินจือ ใบหม่อน เตยหอม แล้วก็หญ้าหวานเจ้า สินค้าของเปิ้นกะมีตึง อย. แล้วก็ผลิตจากโรงงานตี้ได้มาตรฐานเจ้า มั่นใจ๋ได้แน่นอนว่าปลอดภัยแล้วก็คุณภาพส่งออกตวยเจ้า ตั๋วนี้บอกได้เลยว่ากิ๋นละดีขนาดเจ้า จ้วยเรื่องลดความดัน เบาหวาน ลดไขมัน ใผถ่ายบ่ออก หรือว่าลุกเยี่ยวแม่คืนหมั่นๆ ปวดข้อปวดกระดูก นอนบ่หลับ ตื่นบ่อย กิ๋นตั๋วนี้ดีขนาดเลยเจ้า กิ๋นง่ายๆ เลยเจ้า แค่ฉีกซอง แล้วก็เทน้ำฮ้อนลงไปจะนี่นะเจ้า แล้วเฮาก็มาชง ชง ชงละไว้เนาะ ชงละไว้สักกำเจ้า หื้อสีชามันออกสีเหียน้อย สีงามขนาดเจ้า ออกเหลืองๆ เหียน้อย แล้วเฮาก่อยเอามาดื่มนะเจ้า เต๊กเต๊กเต๊กลงไปเหียน้อยเนาะ เสร็จแล้วก็ชงดื่ม คือหอมแล้วก็ลำขนาดเจ้า ชาตั๋วนี้นี่นะ กิ๋นง่าย กิ๋นดีขนาด เฮาสามารถจิบได้ระหว่างวันตลอดเลยนะเจ้า พอกิ๋นต่อเนื่องไปสักพักนึ่งแล้ว อาก๋านตี้เกยเป๋นกะดีขึ้นจัดนักเลยเจ้า หลับสบาย บ่ต้องลุกเตียวเข้าห้องน้ำหมั่นๆ เลยเจ้า ต๋อนนี้ก็ซื้อตุนติดบ้านไว้เลย ใผสนใจ๋ก็ตวยไปต๋ามกั๋นได้ตี้แอปส้มแอปฟ้า ต๋อนนี้เปิ้นมีโปรโมชั่นตวย ซื้อหนึ่งกล่อง 299 บาท สองกล่อง 550 ส่งฟรี EMS.